ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มาดิอีก2ตัว โหยมารู้เรื่อง2,000ไปดีครับผมช็อตนี้ โอ้โห สุดจัดสุดจริงว่ะ สวัสดีครับผมที่ช่องปั่นมือแตก วันนี้มาอยู่กับพี่เสือแดนของ pg จัดไปครับผมวันนี้พี่เสือเราจะจัดหนักจัดเต็มให้เราหรือเปล่า เปิดยอดมาแค่400เราจะปั่นไปที่20เลยนะ มาดูครับผมวัดกันไปเลย คำมาก็มาคำไม่มาก็นอนไวยังไงถุงทองมาถึงช็อตแรกยังไงโอ้โหปั่นทีเดียวเข้าถุงทองยังหรือเปล่ายังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมาดิอีก2ตัว โหยมารู้เรื่อง2,000ไปดีครับผมช็อตนี้ โอ้โห สุดจัดสุดจริงว่ะ มาถูกจังหวะมาถูกเวลามาถึงก็โพกพระเข้า 2,000 ไปเลยทีเดียว รออะไรครับผมมาถึงเราต้องอัพไปดิ มาดีเปิดหัวดีอย่างนี้ มันต้องจัดหนักจัดเต็มแล้วล่ะ เอ้ยก้อนทอง เอ้ยสวย โอ้โห 1,100ไปดิ มาว่ะมาว่ะ แล้วไงไหลประทัดไป เฮ้ยยังไง เฮ้ยซองแดง ซองแดง ซองแดงว่าไง ซองแดงว่าไง ยังไง อีกตัวหนึ่งมาดิ มาดิรู้เรื่องโอ้โหคูณ10รัวๆไปเลยว่ะ อะไรวะเนี่ยมาถึงก็ 4,000 ไปแล้วช็อตนี้ รออะไรผมเข้า step เรามาดีต้อง up ไปที่100แล้วล่ะ มาดีจัดมาดีจริงเฮ้ยยังไง เฮ้ยประทัดว่ะ ยังไงโหเข้ารัวๆเอาดิเอาดิวะมาดิวะยังไง เฮ้ยไม่ยากไม่ยากอีกช่องหนึ่ง มาดีรู้เรื่องช็อตนี้5,000เอาวะเอาวะโอ้โหรู้เรื่อง บ้าคลั่งไปแล้วมาถึงก็เข้ารัวๆแจกคูณ10กันแบบปังๆกันเลยทีเดียว ขอแค่มาถูกเวลานะผมมา ถือว่าโชคดีของเรามาปุ๊บแตกปั๊บ สุดจัดสุดจริงว่ะ2 นาทีมียอดแล้ว12,000แตกหมื่นกันแบบโหดๆสวยๆกันไปเลยทีเดียว โอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แต่ยังไงผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ปั่นมือแตกด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ